สวัสดีครับผม วันนี้อลงกรณ์กลับมาเช่นเคยครับ วันนี้เรามากับ พระมเหศวรกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับหนึ่งในห้าชุดเบญจภาคียอดขุนพลครับ หลายพี่ๆหลายคนอาจจะรู้จักกันดีครับ องค์นี้ผมก็เพิ่งได้มาไม่นานครับ กลับไปต่างจังหวัดที่ อุบลครับแม่คุณแม่ให้มาครับ แต่ยังไม่มีเวลารีวิวให้ พี่ๆหลายคน ดูครับ ตั้งแต่แม่ให้มาก็ โอ้โหผมจัดการขึ้นคอเลยครับผม นี่เป็นลักษณะด้านหลังครับ ตัวนี้เป็นสมัยอู่ทองครับ ตัวนี้ตามตำราที่ผมอ่านมานะครับ ตัวนี้ลักษณะขอบครับ รู้สึกว่าองค์นี้ผมจะชอบเป็นพิเศษครับ ก็ชอบเกือบทุกองค์ที่ผมรีวิวมาครับ แต่องค์นี้จะชอบเป็นพิเศษนิดนึงครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินเงินพิมพ์ใหญ่ครับ ลักษณะด้านหน้าเมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปจะเห็นได้ชัดว่า ฝั่งซ้ายจะมีสามขีดและฝั่งขวาจะ มีสองขีดด้านหลัง จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ จะเป็นคราบไข่ เยอะครับ ตัวองค์พระมเหศวรนี้ ก็ ด้านพุทธคุณ จะช่วยด้านคงกระพันชาตรีครับผม เนี่ยครับ องค์นี้ผมจะชอบมากเป็นพิเศษครับ จะให้พี่ๆทุกคนกันได้ดูชัดๆครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้ว ผมก็จะมีผลงานดีๆ ได้พระอะไรใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณพี่ดูกันทุกทุกๆองค์นะครับ หากมี คำพูดใด ที่ไม่เหมาะสมอาจ ถ้าเป็นการจับที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมอ่า ค่อนข้างยังใหม่ในการรีวิวครับผม อาจจะมีคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมต้องขอโทษด้วยครับ แต่ทั้งหมดนี้คืออยากให้พี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมครับ เป็นด้านหลังที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ วันนี้ คงต้องขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนครับ วันหน้าเดี๋ยว มีอะไรดีๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ มีอะไรดีๆมารีวิวมาโชว์พี่คุณ พี่ๆทุกคน วันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับผม